ที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับศึกวันวีรพลครับอังคารที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับโดยเสี่ยหมูภูเก็ตหรือว่าวีรพลแป้นช่วย มาดูรองคู่เอกของรายการครับปฏักเพชรซินบีมวยไทยพบกับเบนซ์สยามสทชัยวัฒน์ มีต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับนี่ครับเสี่ยนัดร้านกินปลาครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของปฏักเพชร ลูกศิษย์ของนายหัวสิงห์ครับต่อปฏักสจุลเสนจากภูเก็ต ฟอร์มกำลังดีนะครับกำลังสดขึ้นมาครับ เจอกับทางด้านของเบนซ์สยามครับปฏักเพชรมาหนึ่งร้อยสิบหกเบนซ์สยามหนึ่งร้อยสิบเจ็ด แต่ก่อนหน้านั้นนี่ปฏักเงินซินบีมวยไทยก็ชนะมาแล้วนะครับชนะคะแนนเอกยาลายุ้ยกันช่างครับ ในมวยคู่ค้ำมาถึงปฏักเพชรบ้าง ดวลเข่าครับยอดศึกวันวีรพลก็เก็บได้ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับต่างชาติห้าสิบหกคนครับ ต้องบอกว่าเป็นยอดตัวเลขที่โปรโมเตอร์เห็นแล้วน้ำตาจะไหลครับ เด้งตีขวาครับปฏักเพชรเนี่ยครับ กำลังอยู่ในช่วงที่มั่นอกมั่นใจอย่างแรงครับเนี่ยครับเด้งตีขวา คล้องมาคล้องมาเสียบขวาไปครับ ขยับเข้าหาครับปฏักเพชร ง้างออกขวาไม่มีจังหวะครับแม่วางขวาแล้วก็หมัดขวาครับ ลูกไม้หล่นใต้ต้นแล้วครับทางด้านของเบนซ์สยามครับ นี่เป็นลูกชายของสุริยาปราสาทหินพิมายครับฮีโร่เหรียญทองแดงโอลิมปิก หุกซ้ายแล้ววางแข้งขวาครับปฏักเพชร ดูในครับ ก็ เอกมาค่าคืนแล้วครับ มีลูกเด้งโชว์ครับทางด้านของปฏักเพชร ชกทื่อๆไม่ได้นะครับทางด้านของเบนซ์สยามครับ แข้งขวามาครับ ซ้อมอยู่ที่เด็ดเก้าเก้านะครับเบนซ์สยาม แทงขวาเด้งตีขวาโต้หมดยกครับ ปฏักเพชรนี่สองฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนวัฒนาสิทธิ์สองพี่น้องนะครับ แล้วก็ชนะสกัดเพชรเกียรติวิสุทธิ์ ส่วนทางด้านของเบนซ์สยามเองก็ ฟอร์มล่าสุดก็แพ้คะแนนฤทธิชัยสกิติชัยมาครับ หัวทิ่มมาวางแข้งซ้ายครับ ยกที่สี่ปล่อยตัวมาครับโอ้ตลาดหลักทรัพย์นี่ไปไกลแล้วนะครับประมาณสิบห้าช่วงตัวครับอยู่ที่ทางด้านของเจ้าปฏักเพชร ถ้าเกิดชกทรงเดิมก็ ไม่ไม่คล้านที่จะเข้าอันดับสองนะครับ ต้องมีพลิกเกมบ้างครับเบนสยามชกทื่อๆไม่ได้ครับชกมวย ตีขวาครับเนี่ยครับตั้งแขนมีหักพวงมาลัยครับ ยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับแม่หมัดขวาแข้งขวา ในครับ ในจับได้เอาเสียบขวามาเจอเสียบซ้ายโต้ครับ กระทุ้งขวาใช้เหลี่ยมตัวมาช่วยครับ แข้งซ้ายครับเบนสยาม เตะไม่ขึ้นครับแทงเข่าขวามาสวยครับ แลกเข่ากัน ก็พยายามมีเสียงเชียร์อยู่นะครับเบนสยามครับ แข้งขวาครับ แข้งขวาเอาละครับต้องต่อเนื่องครับ ทำได้ต้องต่อเนื่องครับ อืม แทงขวามา แม่แกชกมวยทื่อจริงๆครับเบนสยามครับแม่ ไม่มีลูก เรียกว่าทะเยอทะยานลูก ที่จะแม่สร้างสีสันเลยครับ เตะได้เฉยเตะได้เฉยครับ มันต้องทำเป็นออกลูกติดตามหน่อยครับแม่ดูครับ แข้งขวาครับ ชกมวยไม่ค่อยกระตือรือร้นครับ เด้งตีขวาครับปฏักเพชร เนี่ยครับ ก็รู้ทั้งรู้แล้วครับสถานการณ์ตัวเองเป็นรองเยอะเนี่ยครับมันต้องคึกคักหน่อยไอ้น้องเอ้ย หมัดขวาไม่ถึงเจอฮุกซ้าย แหมจะได้หรือจะโดนแกก็ทรงเดิมครับ เจริญแล้วพระเจ้าพระคุณเอาตีเข่าขวาต้องเร่งขึ้นมาหน่อยครับ ตีขวาครับ ไม่ใช่ชกมวยแก้บนครับ แต่ว่าแม่ปฏักเพชรเองก็ดูฮะกลายเป็นปฏักเพชรนะครับที่ชกด้วยความกระตือรือร้นครับดูกระชุ่มกระชวยกว่าครับ เนี่ยครับชกมวยไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวครับ หมดยกสี่ ตลาดหลักทรัพย์ไปไกลแล้วครับ สี่สิบหนึ่งครับ มวยสี่สิบหนึ่งมาออกมาก็ยังไม่เดินอีก กรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับแยกออกมา น่ คงจะดังคงจะดังได้ครับชกมวยแบบนี้ ล็อกรัด ก็ติเพื่อกอแล้วครับน้องๆนักมวย คือชกมวยมันต้องมีเป้าหมายครับไม่ใช่ว่าชก เพื่อ เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งฮะชกมวยมันต้องมีเป้าหมายว่าต้องเป็นยอดมวยต้องเป็นมวยเงินค่าตัวหลายหมื่นหรือมวยเงินแสนครับ คือถ้าเกิดไม่วางเป้าหมายให้ตัวเองนี่ก็ตอกแตกตอกแตกอยู่แถวนี้ครับ เจ็บตัวเปล่าครับ อืม ดูเหมือนจะไม่มีจินตนาการซะด้วยครับหมดยกสุดท้ายครับ กรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการครับรวบรวมคะแนนครับ คะแนนออกมานี่ สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด ชูมือไปที่ทางด้านของปฏักเพชร ซินบีมวยไทยครับชนะคะแนนเบนซ์สยามสทชัยวัฒน์